ไปดูให้หน่อยว่าแหลกไหม
นะ อืม YouTube YouTube
ทำไมพออัดคลิปแล้วกูเล่นกากวะไอ้หน้าหี
เขาปรับ คุณภาพไม่
ไอ้พอกอัด
เอ่อ ก็ เดี๋ยวนะมันจะพูดว่าแหลกไหมเดี๋ยวแชร์หน้าจอให้ดูอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเปิด YouTube ในมือถือก็ได้วะ
มันก็ มีนงหน่วงบ้างอ่ะ
เปิดอยู่
แหลกๆบ้างแล้วก็ภาพมันก็ไม่ไม่ชัดมาก อ่ะเห็นไหม ลองลองเดินนี่ลองเดินลองเดิน
เอาไปสไตล์
อ่ะภาพประมาณเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเจ็บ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  ก็พอได้อยู่มั้ง
ปันลองไปปรับตรงนี้ได้ไหมไอ เดี๋ยวแชร์ดูเดี๋ยวแชร์จอให้ดูใน โอ บี เอส ลองไปปรับตรงนี้หน่อย เปลี่ยนหน้าต่าง เออ โอ บี เอส ที่ไหนวะนี่ อ่ะ
โอเค ไหนดูไหน
ไปเออ เนี่ยลองปรับแบบนี้เลย
โอ้ย มันนั่นมันนั่นโอเค ไหนขอดูหน่อย
มันต้องหยุด stream ก่อนไหม เนี่ยมาปรับปรับตรง setting แล้ว output แล้วปรับแบบเนี้ย
Setting output เหรอ
ใช่ แล้วก็ปรับปรับแบบนี้เลย
ไปที่โอ ไหนเนี่ยมึง มึงไม่มีมึงไม่ได้มึงไม่ขึ้น โอ บี เอส มา
คืออะไรวะไม่คือโอ
เขาเขามึงไม่มีหน้าจอ
บี เอส
โอ บี เอส ขึ้นมาให้กูดู มันเป็นหน้าจอเนี่ยหน้าจอไอ้เนี่ย
ไปหน้าจอได้ไหม
กูก็กูก็ดูมือเนี่ย
คือยังไงไม่มีหน้าจอ โอ บี เอส
มันจะเรียกว่าไงมันเป็นหน้าจอ stream อะ
อ๋อ
เป็นหน้าจอ stream แล้วก็เป็นมีรูปไปเนี่ย
โอเค
เสียเสืออยู่ข้างหน้าเนี่ย
แล้วแล้ว ได้ยังวะ
เอา
ได้ไหม
กำลังโหลดติวๆอยู่ การโหลดติ้วๆเลยมึง
อ๋อ ความคิดถึงนั้น
อ่ะมึงบอกกูมาก็ได้ไปที่ตั้งค่า ไปที่ output แล้วก็
ไป
มี
เออ
audio track หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มัน
มึงปรับเป็น
เดี๋ยวนะ
audio track
อ่ะลอง อีกอันหนึ่งอันเนี้ย บอกแน่นอนว่าเห็นแน่นอนเนี่ย เอาพูดไม่ถูกว่ะ ต้องปรับตาม
ของกูแม่งหมุนติ้วๆเนี่ยกูไม่เห็นหน้าจอเลย
เน็ตเน็ตเหรอ
อาจจะเป็นที่ไหนกู
เออเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ดูอ่ะ ส่งมาในไลน์กัน เอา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  เอาเอาเอาไลน์ไปแล้วเฮ้ย เป็นไลน์ไปแล้วครับไลน์เฮ้ย โอ้ไลน์เอ๋ยเนี่ย โอ้ไลน์เอ๋อโอ้ย ไลน์มันเอ๋ออะไรวะเฮ้ยสวัสดีคุณเต่าอี้ครับสวัสดีคุณเต่าอี้ครับโอ้โห
สวัสดีคุณเต่าอี
อืมเดี๋ยวนึงนะ
เดี๋ยวผมยังผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับขอสักครู่หนึ่ง ผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับขอสักครู่หนึ่งนะครับผม เสียงแม่งตีกันชีพหาย ส่งมายัง
แป๊บนึงไลน์เอ๋อ
ไลน์เออ
มาละ
ไลน์
ไลน์เอ้ย
ไลน์เชื่อ
อ่ะส่งมาแล้วละ
ไหนดูหน่อยดิ ชิป อันนี้เป็นหนึ่ง ถูกแล้วอันนี้ โอ้ยไอ้สัตว์ตั้งค่าแบบ อาพุท กูต้องหยุด stream ก่อนใช่ไหมนะ